คมเดชเบสเทอร์คองเกอร์ยิมนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ เรามาดูสามฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับเพชรโพนงามนี่มีแพ้นินมงคลสอแสงไทยแพ้น็อกยกสองเสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชและครั้งสุดท้ายชนะลี่แลบ้านไร่มนทา ส่วนคมเดชมีแพ้น็อกยกสองปลาทองสจโรจนชัยนะครับชนะหนึ่งธรณีปอปาจันศรีและครั้งสุดท้ายแพ้เอกสุรินทร์สิทธิพนมทองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ พิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับ
แต่แดงในเหนียวใช่ไหม
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนนสามท่านอารันนุชกลางสุรเชษฐ์แก้ววงและธงชัยทองเสวกนะครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับเอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ดจากธงชัยทองเสวกดอนชัยทาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
เอา คู่รองช่วงที่สองครับ มุมแดงนี่เพชรพลงามนะครับน้ำเงินนี่คมเดช ลอยกว่าชัดเจนเลยนะครับมุมแดงครับ เพชรพลงาม
เพชรโพนงามรูปร่างดีเลยนะครับโอ้สูงยาวคมเดชก็ฝีมือดีหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่ที่ผ่านผ่านสายตามาคือ จะออกอาวุธน้อยไปนิดแหละครับวันนี้มาเจอกับมวยสูงยาวนะครับโอ้เดินขยับเข้าหาตั้งแต่ต้นยกเลยด้วยเพชรโพนงาม
แต่ครั้งสุดท้ายแกแพ้จริงก็โดนศอก อ่ะ ซ้ายหน้าครับพยายามดีดไปคมเดช ถีบไว้ก่อนครับ เพชรโพนงามนี่พยายามหมัดซ้ายครับ กระแทกเข้ามาทำนะครับ ถีบไว้ครับเพชรโพนงาม เพชรโพนงามสายันยิมเพชรโพนงามเพชรโพนงามสิทธิ์จ่าอุ้มมาครับคนเดียวกันครับส่วนน้ำเงินก็คมเดชหรือว่าคงเดชต่อหัวไร่ครับคนเดียวกันแหละครับ
ดูนะครับรูปร่างช่วงชกนั้นเห็นนะครับว่าใหญ่กว่านะครับเพชรโพนงาม ฝ่ายน้ำเงินคมเดชนี่หลักเหลี่ยมดี ประเภทจังหวะฝีมือนะครับ slow but sure นะครับไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับ คุมเกมเยอะนะครับ ต้องขยันออกอาวุธนะครับเพราะว่าหลายๆไฟท์ที่ผ่านมานั้นผ่านสายตามาคมเดชนี่หลักเหลี่ยมดีแต่อาวุธจะน้อยไปนิดครับ
มาดูครับน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับที่ตกลงสู้กันครับถือว่าเป็นเวทใหญ่พอสมควรครับ โดนอาวุธจังๆของคู่ต่อสู้นี่โอกาสจะหลับหล่นไปฟื้นไปตื่นไปคุยกับหมอนี่เป็นไปได้สูงครับแต่ว่าอยู่ที่ใครครับจะโดนของคู่ต่อสู้ก่อนเท่านั้นครับ ขยับโยกเข้าไปครับยกที่หนึ่งครับหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกแรกครับ
คมเดชนี่วันนี้มีชาวต่างชาติมาเชียร์นับสิบชีวิตเลยนะครับเรียกว่าก็ต่างชาติที่ซ้อมอยู่ในค่ายเบสเทอร์คองเกอร์ยิมนะครับวันนี้เดินทางมาให้กำลังใจคมเดช ดูว่าวันนี้จะคึกคักเป็นพิเศษครับ
จ้องกันอยู่ครับ นี่ครับโอ้ยพอได้โอกาสครับ ซ้ายคำทางครับขวาของจริงแล้วก็เตะไปอีกทีหนึ่งครับ เพชรโพนงาม คมเดชก็ยังไม่รีบไม่เร่งที่จะคืนนะครับแต่ก็จ้องอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีจังหวะแล้วก็ นี่ครับแข้งขวาครับ ช่วงปลายๆนะครับยกแรก หมดยกแรกครับ
เพชรโพนงามสายันยิมกับคมเดชเบสเทอร์คองเกอร์ยิมนะครับฝ่ายน้ำเงินรูปร่างช่วงชกเพชรโพนงามนั้นสูงยาวกว่านะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปหาคมเดชเอง ก็ไม่ถอยนะครับก็ปักหลักสู้นะครับ เรียกว่ายืนกันใกล้ๆนะครับออกอาวุธแลกกันชิงกันออกทั้งหมัดทั้งแข้งครับ
นี่ครับ ออกกันเจ็บๆแรงๆทั้งสิ้นครับ ทั้งเพชรพลงามแล้วก็ทางด้านคงเดชครับ ขยับโยกเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านเพชรพลงามครับ ซ้ายหน้ายาวๆของคงเดชครับนี่ครับจังหวะฝีมือครับ อย่างที่บางลีเคยบอกไว้ครับว่าฝีมือนี่ดีครับแต่ว่า ประหยัดอาวุธไปนิดนึงครับวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับ
เดี๋ยวดูกันแล้วครับ พยายามเล่นกันที่ของข้างหน้าก่อนนะครับทั้งหมัดซ้ายแล้วก็ซ้ายหน้าพยายามเขี่ยครับ ขยับเข้าหาครับ ยังดูใจเย็นทั้งคู่นะครับ ถีบไว้ก่อนครับ คงเดช เจอเตะเจาะล่างมาครับเพชรโพนงามเตะมาก็เนี่ยครับคมเดชเตะคืนไปครับ ถีบไว้ก่อนครับ เพชรโพนงามเจอแข้งซ้ายหน้าของคมเดชครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าออกมานี่ขยันออกอาวุธมากขึ้นแล้วครับคมเดชโดยเฉพาะแข้งขวานั้นแม่นอยู่แล้วนะครับเป็นมวยที่เตะขวาต่อยขวาหนักแรงอาวุธมวยก็ถือว่าจุกจิกใช้ได้อยู่ที่เพชรโพนงามนะครับใหญ่ก็จริงนะครับถ้าไปยืนคุยกับคมเดชนี่ก็จะเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจังหวะหลักเหลี่ยมเชิงดูจะเป็นรองคมเดชครับ
อ่ะแยกมาก่อนครับ พยายามเดินกระชับพื้นที่เข้าไปแล้วครับ เพชรพลงามเตะเจาะล่าง คมเดชเตะซ้ายครับ เจาะล่างอีกแล้วครับ ถีบไว้ก่อนเพชรพลงาม ช่วงยาวกว่าแล้วครับนี่ครับโอ้โหมาแข้งขวาไปแล้วเจอ คมเดชก็โต้คืนมาเหมือนกันครับ
เรียกว่ามีจังหวะเกี่ยวแล้วก็โต้สวยๆนะครับคมเดช เพชรพลงามยังไม่เร่งไม่รีบเท่าไหร่นะครับค่อยๆขยับเข้าหา สายตาก็ถือว่ามุ่งมั่นเลยนะครับไฟนี้นี่นะครับแต่ถ้าเดินช้าจะเข้าร่องแข้งของคมเดชนะครับอาวุธมวยก็หลากหลายอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเพชรพลงามนี้จะเร่งหรือเปล่าเขาบอกว่าในนี่ตีเจ็บนะครับแต่ว่าอาวุธมวยความจุกจิกโดนแล้วครับโดนลูกถีบทำลายจังหวะแล้วก็มีแข้งสกัดเอาไว้พักกันสักครู่ เดิมนะครับเอาละครับยกนี้ออกมาเร่งเกมมากขึ้นแล้วนะครับเพชรโพนงามเดินเบียดถึงตัวพยายามจะอาศัยความใหญ่ปล้ำในอาชีพถนัดครับคมเดชนี่ก็พยายามจะไล่แขนพยายามจะขวางสู้เอามาดูกันแล้วครับเกมเปิดแบบนี้นี่สนุกแน่ครับ
ถึงตัวแล้วครับแต่ว่าเจอศอกครับเจอศอกคมเดชเตะเจาะล่างคืนไปแข้งขวาเจอแข้งขวาคืนเหมือนกันครับคมเดชถีบไว้ก่อนครับเพชรโพนงามขยับเข้าหา อ่าถึงตัวครับหมัดเบิกทางไปแต่โดนชิงตีมาก่อนจะตีคืนได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อยู่ข้างชื่อครับกรรมการแกะแยกออกมาครับแล้วก็เดินต่อครับทางด้านเพชรพลงาม คงเดชเองก็ตั้งรับจังหวะสองครับดูครับขวายาวๆครับเพชรพลงามครับขวาคืนมาครับคงเดชจิ้มหมัดลำตัวคืนคอได้เสียบขวาครับพยายามจะไล่แขนล็อกแขนครับขวางครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปแต่ว่ายังไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับบังลี
โอ้โหมีลูกขวางแล้วก็เด้งตีสวยๆแล้วครับเพชรโพนงาม เริ่มจะทำผลงานได้ดีขึ้นคมเดชก็มีหมัดมีศอกนะครับคอยบวกอยู่ในก็พยายามจะกดแขนไล่แขนแต่ว่าจะต้านความใหญ่ของเพชรโพนงามอยู่หรือเปล่านะครับพยายามจะเบียดตีไปเรื่อยแล้วครับอาศัยลูกขยันครับ
ก็รอจังหวะดักเก็บกินแล้วครับคมเดช ส่วนเพชรโพนงามครับเดินเข้าหาครับเป้าหมายอยู่ที่วงในครับแต่ว่าเจอแข้งไปก่อน ลุยเข้าไปครับโอ้ยเจอศอกมาอีกครับถึงตัวแล้วตีได้ไม่ได้ถนัดไม่ถนัดครับพยายามยัดขวาเข้าไป แทงซ้ายอีกทีหนึ่งครับ อ่ากดแล้วก็แยกมาก่อนครับเดินเข้าหาเพชรโพนงาม
นี่ครับครึ่งยกโอ้จังหวะนี้ครับเถนกวาดลาครับกวาดสะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับจังหวะเตะลูกนี้ของทางด้านคงเดชครับเดินต่อครับทางด้านเพชรพลงามไม่สนใจครับเบียดเข้าไปจิ้มหมัดลำตัว มีบอกมีบวกศอกคอยบวกคอยสวนครับเดี๋ยวดูครับวงในของเพชรพลงามก็ยังตีไม่ถนัดครับบังลี
โอ้เรียกว่าเตรียมตัวมาดีเหมือนกันนะครับคมเดชไฟนี้นะครับในนี่คอยไล่แขนสู้นะครับนอกก็มีแข้งมีหมัดมีศอกโอ้บวกอยู่ตลอดเอาเพชรโพนงามต้องเดินให้เร็วเบียดให้ถึงตัวนะครับปล้ำในไม่ได้นี่ก็เหนื่อยนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำตีอาศัยความขยันนะครับลุยไปเรื่อยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ก็เดินชนตลอดมาดูว่าคมเดชนี่จะเป็นมวยตั้งรับแต่ว่าเลือกออกออกเน้นๆครับ
นี่ครับดึงแล้วโต้ครับจังหวะนี้ของคงเดชครับขวาเกี่ยวได้ครับอัดเข้าไปครับติดบังครับดอกสุดท้าย เพชรโพลงามไม่สนใจครับขยับเดินต่อครับนี่ครับสับขาเจาะยางครับแล้วก็วงในขวางแล้วเสียบ ตีได้ไหมขึ้นคอได้เสียบซ้ายครับก็ยังไม่ถนัดยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับจังหวะมันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับทางด้านเพชรพลงามครับ
ก็พยายามเดินเข้าไปแต่ว่าแหมคมเดชแกไม่ยอมให้เจาะง่ายๆครับ เกมรับยังเหนียวแน่นครับ มีดักออกมาก่อนครับหมัดหนึ่งสองแต่ตัวเองก็โดนเจาะล่างเหมือนกันนะครับคมเดชหมดยกที่สามครับ
มาดูว่าเปิดเกมมาก็ขยับเดินเหมือนเดิมกับทางด้านเพชรโพนงามครับเบียร์เข้าไปครับที่สำคัญแปลกเติมขึ้นมาครับความเร็วในการเดินครับเดินขึ้นเร็วมากกว่ายกที่ผ่านมาดูครับเสียบซ้ายครับจับในครับเป้าหมายของเขาเสียบโอ้ย ดูครับกดแล้วเสียบได้มาสองทีครับพยายามจะอาศัยความใหญ่เดินเบียดเดินชนเดินปั๊มเข้าไปแล้วครับบังลี
เริ่มจะเบียดปล้ำในตีเข่าเป็นการใหญ่แล้วนะครับคมเดชก็ชกในเกมตั้งรับนะครับเพชรโพนงามไม่สนนี่แหละครับเบียดเข้าไปเอาดูนะครับหยุดไม่ได้นะครับคมเดชก็ต้องโต้ตลอดเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าจังหวะการไล่แขนดักแทงนี่สวยๆนะครับคมเดชออกช้าแต่ชัวร์นะครับมาแต่ละเม็ดก็แรงๆเนื้อๆเน้นๆเหมือนกันมาดูว่าลูกขวางโอ้โหขวางแล้วก็แทงยัดมาดื้อๆเลยนะครับเพชรโพนงาม
ส่วนเพชรโพนงามไม่สนใจครับหน้าอินหน้าพรมดื้ออย่างเดียวเดินเข้าหาครับ พยายามถีบนำไปก่อนครับซ้ายหน้าถึงตัวหรือเปล่าเจอแข้งครับเจอแข้งเอาเข่าขึ้นหน่อยสิเอาศอกไปไม่โดนแทงเข่าซ้าย เด้งไม่เด้งครับแทงซ้ายแทงซ้ายครับแต่ว่านี่ครับคมเดชก็แทงคืนนะครับ พยายามบิดมาไถเชือกมาครับ ไม่ให้มีหลักมีเหลี่ยมที่เพชรโพนงามจะตีได้ง่ายๆครับ
นี่ครับแต่ว่าความพยายามดีเหลือเกินครับทางด้านเพชรโพนงามครับ ยังไม่หยุดเดินครับยังเดินต่อเนื่องครับขณะที่คงเดชก็ตั้งรับได้เหนียวแน่นครับเดี๋ยวดูกันครับปลายปลายครับระยะ หลังๆนี่จะเป็นอย่างไรดูครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับทางด้านคงเดชเด้งเข้าไปอีกทีครับดูครับเพชรโพนงามก็พยายามจะเด้งเข่าขวาคืนไปครับ
เพชรโพนงามก็ได้ลูกขยันนะครับเดินเข้าหาแล้วก็เด้งตีไปเรื่อยมาดูว่าคมเดชชกเกมตั้งรับ ขยับขยับเจ้ามีแข้งนี่แหละครับมีแข้งมีหมัดไหนพยายามจะไล่แขนสู้แต่รูปร่างนั้นเล็กกว่าโอ้โหแต่ลูกนี้จับได้นี่เททิ้งลงไปเลยครับเอาละครับแฟนมวยในเวทีนี่เฮกันสนั่นนะครับสถานการณ์นี่จะวุ่นวายอีกครั้งแล้วครับในเวที
ลุยต่อครับวงในแทงไป บิดมาบิดมาอ้าวเออ เอาคืนได้บ้างครับเดินเข้าหาแล้วครับ ลุยต่อครับลุยต่อครับ เพชรโพนงามเตะนำไปก่อน ในแทงครับโดนกระตุกโดนกระตุกมาโอ้โหจังหวะนี้ครับ แม่แกหิ้วมาเลยครับคมเดช
ดูแล้วตอนนี้นะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเยอะๆแล้วนะครับคมเดชจะไปตั้งรับแบบเดิมนี่จะเหนื่อยแล้วนะครับพอเพชรโพนงามมาอาศัยใหญ่แล้วก็ตีไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อย ดูว่าสถานการณ์มาถึงตอนนี้ จะเหนื่อยแล้วนะครับคมเดช ต้องขยันกว่านี้นะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ชกแบบเรื่อยๆไม่ขยันออกอาวุธเท่าที่ควรนะครับอย่างที่เคยบอกไว้แหละครับ
นี่ครับก็ต้องต่อยหมัดฟันศอกสกัดการเดินของทางด้านเพชรโพนงามให้ได้ครับดูครับก้าวแทงซ้ายครับ วงในครับแล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำแก้เกมเดี๋ยวตามมาต่อสาม
อีกยกเดียวดูครับว่าแต่ว่า เพชรโพนงามนี่ชิงเดินด้วยครับ
นี่ครับยกนี้ครับดูครับทางด้านคงเดชครับ ต่อยหมัดฟันศอกขยับเดินเข้าหาบ้างครับขณะที่เพชรโพนงามครับดูเหมือนจะผ่อนเกมออกไปครับเหมือนจะมั่นใจในผลงานครับสี่ยกที่ผ่านมาเขามองว่าเขาเดินได้ดีครับ ดูครับเตะซ้ายเตะขวาครับ พยายามจะเร่งครับแต่เสียดายครับตัดสินใจคิดนานไปหน่อยครับมาเร่งยกสุดท้ายครับบังลี
ออกอาวุธก็ออกได้ดีนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับโอ้แต่ว่ายกสี่ไปตั้งรับเยอะเอาดูนะครับยกนี้ออกมาเดินสาดแข้งต่อยหมัดเพชรพลงามก็ไม่ตกใจแล้วนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจกาดไม่ตกด้วยครับ
เอายังไงดีแล้วครับคมเดชครับต่อยไปก็โดนเตะคืนครับ แหมพอ ช้าแบบนี้ครับ กว่าถั่วจะสุกครับแหมงาไหม้ก่อนหรือเปล่าครับคมเดชขยับเข้าไปครับโดนลูกถีบไปอีกครับ หมัดขวาต่อยไปครับหมัดขวาอ้าวหมัดหนึ่งสองหมัดมาอ้าวเริ่มเฮเริ่มฮาเหมือนกันนะ
นี่ครับหมัดศอกก็ออกได้ดีครับแต่ว่าแกประหยัดอาวุธไปนิดนึงครับยังพอมีเวลาครับอีกนาทีครึ่งครับของยกสุดท้ายครับ นี่ครับหมัดขวาจิ้มเข้าไปครับ มาตัดสินใจเดินในยกสุดท้ายดูครับว่าจะสายเกินไปหรือเปล่าครับแต่ว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังพอมีเวลาครับบังลี
พยายามจะเบียดพยายามจะขยับนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดแต่ว่าก็ช้าลงไปแล้วนะครับดูนะครับว่ามั่นใจแล้วเพชรพลงามคุมเกมมีลูกถีบกาดไม่ตกนะครับ คมเดชเองก็ปกตินะถอยตั้งรับนะครับพอมาเดินนี่ก็เดินช้าด้วยครับ
พยายามไล่ต่อยไล่เตะแล้วครับ คมเดชครับ เตะขวาไปครับ เตะล่างนี่เตะซ้ายอีกทีนึงครับ ก็พยายามคุมเกมไว้แหละครับ เพชรพลงามก็มั่นใจในผลงานตัวเองครับ อืมทีนี้กลายเป็นคิดช้าไปเลยครับคมเดช กึกกึกกักกักครับ อ่าเจาะล่างไปครับ อ่าลูกต่อเนื่องครับเดินลุยพยายามทำต่อเลยครับคมเดชครับ
โอ้เจาะยางนี้ก็เจาะแรงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นๆไม่ขยันออกนะครับดูนะครับพอทำได้ทีนี่กองเชียร์ชาวต่างชาติที่มาด้วยกันนี่โอ้โหกระโดดกันสนั่นเลยนะครับแต่จะช้าไปหรือเปล่านะครับมาตัดสินใจเดินในยกสุดท้าย เอาละครับเวลายังเหลือนะครับพยายามจะตะโกนให้เดิน นับถอยหลังแล้วนะครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการปรวัตรนะครับเดินเก็บใบคะแนนนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ เพชรโพนงามสายันยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกครับ